แล้วบอก
เดี๋ยวเด้อให้หนูว่าก่อน สวัสดีค่ะยายรัตน์ channel เด้อจ้ะเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามยายรัตน์มาเรื่องกระตาเนาะหน่วยน้อยหน่วยใหญ่จังซั่นสิมันโทรมาจากพุ่นน่ะภาคใต้พุ่นน่ะจ้ะยายรัตน์ก็เลยสิ โทรยายรัตน์ก็เลยสิมาทายให้พ่อตู้เป็นคนบอกราคาเพราะว่ายายรัตน์บ่รู้ราคาเนาะ ให้พ่อตู้บอกขนาดเท่านั้นเท่านี้เนาะจ้ะเนาะเอา
หน่วยใหญ่นี่
อ่าเว้ากับพ่ออันเดียวให้พ่อตู้อันอธิบายเด้อจ้ะเด้ออันนี้อ่ะ
หน่วยใหญ่นี่ห้าร้อย
อืม
หน่วยน้อยลงมาอยู่ลุ่มมันนี่สามร้อยนี่
อืม
หน่วยนี้สี่ร้อย
อืม
ลดลงมา อันนี้หน่วยนี้สองร้อยอยู่ในนี่
อ๋อ
เออ อันนี้มัน กระตารุ่นแปะ
กระตารุ่นแปรหมายถึงวงลีเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวคนไทยสิบ่เข้าใจ
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
อันนี้รุ่นใหญ่นี่มานี่อีกหน่วยห้าร้อยนี่
อืม
มันใหญ่พิษกัน
ใหญ่ผิดกันอยู่จ้ะนี่เด้เด้ใหญ่ผิดกันอยู่
เออ
อืม
หน่วยนี้หน่วยมุ่นน้อยนี่สองร้อยห้าสิบ
อ่า
เออ อันนี้สามร้อยห้าสิบนี่ดิ
อืม
เออ เบิดแล้ว
น้อยสุดเอามาเว้าแล้วบ่หันอีน้อยผู้เดียวค่ะหั่นน่ะอยู่ข้างแขนประตูน่ะเว้าแล้วบ่ฮะ
เออ ใช่ ว่าเลยเด้อนี้สองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อสองร้อยห้าสิบนี่เด้อจ้ะหน่วยละห้าร้อยนี่ประตูบอก
หน่วยนี้ เออ
นี่เนาะเออเห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะอ่า
เออ เออ
ให้เจ้าของเพิ่นบรรยายเอาเอง
มันห้องลงมานี่สี่ร้อย
เด้ อืม
สามร้อยแต่ที่มันมันมีหลายรุ่นพุ่น
อ่าหลายรุ่นหลายขนาดพ่อตู้ว่าแต่อยากสั่งขนาดใดก็สั่งได้เด้อพ่อตู้สั่งพ่อตู้เฮ็ดได้เบิดว่าแต่สั่ง
เออ
ว่าแต่อย่าตัวผู้เฒ่าคันอยากได้น่ะผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นได้เฮ็ดมีคนสั่งเพิ่นดีใจเด้ เพิ่นบ่แม่นอัน พูดปวดหลังแล้วพ่อตู้ <laughs> แต่ว่าตาดีดีหั่นแปดสิบปีคนอีหยัง ยายรัดนี่ยังตานี่บ่ได้การเด้อยายรัดนี่ นี่เด้อจ้ะเด้อยายรัดมาถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อพ่อตู้เว้าและ พ่อตู้บอกและ อันคนที่เพิ่นถามมาว่าอั่นพ่อตู้รับสอนบ่หั่นพ่อตู้รับสอนเด้อจ้ะเด้อ ก็ติดต่อเอ่อติดต่อเบอร์นี่แหละเบอร์ยายรัดนี่แหละมันมีไลน์ให้อยู่ไลน์
สอนได้เบิด
ไอ ดี ยายรัดก็ขึ้นให้อยู่ทางอัน YouTube นี่ ติดต่อมาเลยพ่อตู้เพิ่นรับสอนอยู่เพิ่นว่าหั่น จักหน่อยพ่อตู้ก็สิ โดนไปโดนไปมองบ่เห็นก็สิได้เซาแล้วเนาะพ่อตู้เนาะ
เออ
นั่นแหละ
ใกล้เลยเด้อยู่เช้าเลยเด้
เดี๋ยวพ่อตู้ว่าใกล้สิได้เซาละ ยายรัดอยากเฮ็ดเป็นเด้ยายรัดสิสืบไว้ ยายรัดก็ตาบ่ดี มันสิยากตอนขึ้นโค้งขึ้นเนี่ยเนาะพ่อตู้นี่บ่หนูสิเฮ็ดเป็นบ่นี่
เออ
พูดถึงว่ายายรัดขี้โม้ไปซั่นน่ะยายรัดเฮ็ดบ่เป็นดอก
ทางคุณเดสัน
อันเพิ่นมี เอฟ ซี คนหนึ่งถามมาแต่ว่าอ่านอ่านบ่ออกภาษาหั่นกับภาษาไทยอะแต่มันคือสิเป็นภาษาอีสานนะมันอ่านบ่เข้าใจ อันแนวสอนนะมันคืออีหยังมีหยังได้แน่ที่เป็นสอนสอนสอนอันปลาอีดแต่เป็นตะกี้หั่นมันเขาเอิ้นอีหยัง
ขึงนี่ดิ
นี่บ่เคิงสอนปลาอีด
เออขึงละหัน
อ๋ออัน เอฟ ซี ที่เพิ่นถามมาตะกี้เพิ่นว่ายายรัตบ่เข้าใจเนาะยายรัตก็เฒ่าอยู่แต่ว่ายายรัตบ่ฮู้แนวกับพวกนี้ยายรัตมันแม่ตายแต่น้อยยายรัตเลยบ่รู้ของพวกนี้ปานใดเขาเอิ้นหยังก็พ่อตู้
ขึงที่ ขึงเฮ็ด
เขิงเขิงที่สอนปลาน้อยปลาอีดหั่นบ่
เฮ็ด เฮ็ดฝาชีก็ได้
อ๋อนี่เด้อจ้ะเด้อพ่อตู้ว่าเขิงแนวสอนอันสอนปลาอีดไปน้ำแจให้หน้าหั่นบ่
เออ
เออนี่แหละ กระด้งพ่อตู้กระสานวะ
นี่นี่ลงฟัดก็ได้
กระด้งพ่อตู้กระสาน <laughs> กระด้งฟัดเข่าเด้อจ้ะเด้อพ่อตู้สานเบิดอ้าวพ่อตู้นี่แหละเฮ็ดเป็นเบิดอีหลีตัวนี้ <laughs> อีเฮ็ดได้เบิดเด้อ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาน่ะ
พูดก็ลง
อืม เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาว่าพ่อตู้รับสอนบ่นั่นน่ะพ่อตู้รับสอนเด้อจ้ะเด้อมันแวะเวียนเข้ามาชมคลิปยายรัตใหม่กะโทรมาโลดในคลิปนี่ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ยายรัตก็มีให้โทรมาเลยเด้อจ้ะเด้อโทรมาถามเอาสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นถามเรื่องกระตามาเด้อจ้ะเด้อยายรัตมาถ่ายให้เบิ่งแล้วแล้วพ่อตู้ก็บอก ราคาราหยังเงินทุกหน่วยทุกหยังทั้งเบิดในนี่เรียบร้อยเลยเด้อจ้ะเด้อถ้ายังอยากได้อยู่ก็โทรมาเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเบอร์เก่าที่เคยโทรหั่นแหละเอาคลิปนี้ยายรัตก็ขอจบคลิปกันเด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามยายรัตเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรัตเฮ็ดคลิปต่อไปติดตามยายรัตไว้ในคลิปหน้ายายรัตสิไปเฮ็ดบักพร้าวอันยายรัตอันเก่าหั่นแหละคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ